ากรู้ หนึ่ง มันเป็นตอนใครตอนมันอยู่นะลูกเนาะ สอง สาม สี่
อ่ะมันอยู่ติดกันแปลว่ามันอยากออกมา
ห้า หก เจ็ด แปด
ทำไมเยอะจัง
เก้า สิบ ยกขึ้นมาให้เห็นไพ่หน่อยก็ดีนะลูก หนูได้ไพ่ The Lover แล้วนะ แสดงว่าหนูเริ่มมีความรักแล้ว ใช่ไหม
อุ้ยครูหนูความรักดวงตกมากรับไม่ได้สุด
ใช่ค่ะ
เออ หนูความรัก หนูรักคนหน้าตาดี คนมีตังค์คนหน้าตาดีด้วยดีแล้วลูกรักดีใฝ่ดีนะ แต่มันจะยังไม่ได้นะลูก
อ๋อ
เพราะว่าเราเป็นเหมือนหมาของเครื่องบินน่ะ
โอ้โหเจ็บจี๊ด
ก็นี่ไง
โอเคค่ะ
เนาะ แต่ว่าเขาหุ่นดี เขาเป็นคนมีตังค์มีอะไร นี่ The Lover ครูไม่มั่นใจว่าผู้ชายที่หนูชอบเนี่ยเขามีเจ้าของหรือเปล่า
อุ้ย
เพราะว่าเป็น เป็น The Lover มักมีมือที่สาม เนาะแต่ไม่เป็นไร
ค่ะ
อนาคตนี่ทำนายได้หนูนี่สุดยอดมากนะคะ รู้สึกครูสามคนทำนายแล้วรวยทุกคน คนนี้ก็จะรวยเหมือนกันนะคะ บั้นปลายในชีวิตหนูรวย แต่ผู้ชายคนนี้ก็รักได้ แต่ไม่ให้ทุ่มเท เพราะว่าเหมือนเขามีเจ้าของ โอเคค่ะ
ค่ะ
อ่า ต่อไปค่ะ ถามว่า
หนูจะได้มีสิทธิ์ไปเรียนต่อในมอไหมคะ
โอเค หยิบมาสามใบแล้วเรียนต่อมือซ้ายเอา
โอ้
เอา มือซ้าย หนึ่ง สอง สาม มีโอกาส มีโอกาส ครอบครัวหนูอยากให้ไปอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า เนี่ย พ่อ พ่อแม่ของหนู happy ending อยู่นี่ เนาะ อุ้ย คือจะลืมครูเนาะ ต่อไปนะคะ
คือถ้าสมมติหนูจะจีบกับน้องน้องคนนี้มันจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์จากพี่น้องได้ไหมคะ
ดุย กินเด็กเหรอลูก
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ว่าอะไร ก็ถามดูเฉยหนึ่ง ถามว่าถ้าจะคบกับ
รุ่นน้อง
น้องคนนี้จะพัฒนาต่อไปหรือเปล่านะคะ เนาะ ลุ้นไพ่สามใบกูยังไม่ได้ดูนะ โอ้โห เห็นไหม เห็นไหมล่ะ
โอ้ย
สามดาบ แปลว่าเขามีเจ้าของแล้วลูก เสียบตรงกลางใจเราเลยแล้วลูกแบบแม่นมากเลยนะคะ แม่นจริงๆนะคะ เสียบตรงกลางใจเลย
ๆครูทำเสียน้ำตา
เอ อคุณทำเสียน้ำตาแล้ว
ตั้งแต่หนูจะได้เจอเขาอีกไหมละ
เออเออ
อ่า ต่อไป
หนูหนูอยากถามเนื้อคู่
ว่า
ว่ามันจะเป็นยังไงมัน
ลักษณะแบบไหนเนาะ
ลักษณะแบบไหน
เออ นะคู่ลักษณะแบบไหนนะ แต่จะแต่ครูจะบอกได้แม่นยำในวันเดือนปีเกิดนะลูกนะ
อุ้ย
แต่อันนี้ก็ดูเป็นแบบ
รอบหน้าอาทิตย์หน้า
โอ้ยจะมันมาบีบคั้นหลาย เหมือนกัน
คุณจะได้มีคลิปไงคะ
ไม่ต้องไงคลิปครูเยอะลูกคนดูดวงครูเยอะ
โอ้โห
แฟนจะแฟนจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ แฟนจะลักษณะแบบไหนนะคะ สามใบโอ้ยแฟนหนูนี่หึกถึกเถื่อนมากเลย
ลีโอ
เป็นคนพูดตรง เป็นคนพูดตรงก็ดีนะคะ พูดคิดยังไงพูดอย่างนั้น พูดตรงๆ มีเงินเก็บนะคะ เนาะ บางครั้งก็มีแบบคุยเล่นสนุกสนานกับเราได้ด้วยนะคะ แฟนเราเป็นคนพูดตรงๆ เพราะฉะนั้นพวกที่พูดอ่อนหวานไม่ใช่คู่แท้ของหนู คู่หนูคล้ายๆหนูอ่ะ
อุ้ย
หนูเป็นแบบไหนก็เป็นคล้ายๆแบบนั้นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ มานุ่น